อ้าวฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมนะผมอาร์ตนะครับจากช่อง ART com นะครับวันนี้ห่างหายจากเจ้าตัวเกม OtherworldLegends ไปนานนานมากเลยนะครับที่จริงก็ห่างหายกันไปหลายอย่างเช่นพวกสไลด์พวกอะไรไม่ลงคลิปนานเลยนะครับขอโทษด้วยนะครับโอเคกลับมาแล้วนะครับโอเค โอเควันนี้เราเล่นตัวเออตัวละครที่มีว่ากินโซกันนะครับผมกับ skin นี้นะครับวันนี้อ่ะก็คือไม่เล่นเกมนี้มานานแล้วแต่ผมได้ลองเล่นมาแล้วก็คือทาง OtherworldLegends เนี่ยมันเปลี่ยนจาก เขาเรียกว่าเป็น item นะครับแต่ก่อนเนี่ยเป็น item ก็คือเนาะ <coughs> โอ้ยไอโทษครับ เปลี่ยนจาก item เกมนะเป็นอยู่ในหน้านี้เหมือนเดิมแล้วก็เอาเป็นเออค่า status มาแทนนะครับ status เพิ่มอะไรเข้ามาแทนนะครับจะไม่มี item เหมือนตอน patch ก่อนๆแล้วเก่าๆแล้วนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของ skill แต่ก่อนมันจะเป็น skill อยู่ในอาวุธใช่ไหม เอ้ย skill ที่ว่าให้เราเลือกใช้ตรง ข้างล่าง passive อะไรของเองอะเห็นไหมตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่เป็นอยู่ในอาวุธแล้วนะครับแล้วก็ใช้ได้แค่ชิ้นเดียวนะครับแล้วก็เพิ่มความโกงขึ้นแล้วก็ <coughs> โอ้ยไออีก พลังแห่ง พลังแห่งภูมินะครับพลังแห่งภูมิเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับโดนเอาออกยกเลิกใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้พลังของ จิตภูมิจิตภูมินี่เปลี่ยนใหม่นะครับ เวลาหลอมรวมนี่คือลำบากหน่อยนะครับก็คือ เออก็จะต้องแบบ เออ ใช้แบบ ยากหนึ่งนะครับ <laughs> คือมัน โอเคไหมหลอมรวมครับประมาณนี้นะครับ <coughs> เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็คือไอเนี่ยมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยพลังแห่งภพภูมินะครับเปลี่ยนใหม่ให้เราเป็นไปเก็บ ในด่านธรรมดาเอานะครับประมาณนั้น <coughs> โอ้ยไอโทษนะครับ ขออนุญาตไอนิดหนึ่ง <laughs> คันคอนะครับ อันนี้ผมใส่เป็น skill แบบ อืม ไหนอ่ะ นี่ครับอันนี้คือ เออได้รับเป็นหินยาเพิ่มขึ้นนะครับเออโอเคนะครับนะครับแล้วก็พลังจิตภูมิจิตภูมิผมเอา เอออันนี้อะไรเนี่ย อืม โอเค ไปเล่นกันเลยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นในด่านของเออรอยแยกนะครับในหนวดของอันเอออันติเมตนะครับ ภาพภาพลวงตาแท้นะครับ <coughs> โอ้ยไอโทษกินโซเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมบอกเลยว่าผู้เล่นมือใหม่เนี่ยเล่นเลยนะครับคุ้มเติมคุ้มสุดแล้วโกงโคตรโกงนะครับ <coughs> โอ้ยไอโทษ โอ้ยไอเนี่ย คันคอมากนะครับ โอเคอุ้ยห่างหายไปมากนะครับปึ๊บไปกินโซเนี่ยรู้สึกเป็นมันบัฟขึ้นมานะครับ <coughs> ที่ว่ามัน nerf damage ulti นะแต่ว่า buff ความเร็ว skill มากกว่านะครับ skill ของกินโซเนี่ยคลื่นดาบเนี่ยผมแนะนำเลยว่า ใช้เซตตามผมนี่คือแบบ พอนะครับเซตนี้คือโกงมากแล้วนะครับ เนี่ย โต๊ะเต็มเลยโอ้นี่ครับทักมาโทษ <laughs> เต็มโต๊ะเลยนะประมาณนี้นะครับ หรือใครจะเปลี่ยนก็ได้นะเปลี่ยนนี้ก็ได้เออเนี่ย เปลี่ยนปึ๊บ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 เปลี่ยนแต่อันดับแรกผมแนะนำเป็นอันนี้พอ <coughs> นั่นเป็นขึ้นดาบนี้พอ นะครับแล้วก็ อาวุธเนี่ยเลือกเอาเนี่ยเห็นไหมก็คือว่ามันจะเปลี่ยนอันนี้ใหม่แทน skill เนี่ยจะเปลี่ยนความเสียหายของของ skin เออ skin อาวุธเห็นไหม ประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นให้เรา up อะไรประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็ item นี่คือโดนปรับโดนอะไรใหม่หมดแล้วนะครับ ค่อยไปดูกันทีหลังอันนี้ตีบวกก่อนนะครับ อันนี้ตีบวกได้เรื่อยนะตีบวกจนกว่าจะขึ้นแดงนะครับ อันนี้เรารีหา item ด้วยนะครับ คุ้มๆหน่อยแล้วกันนะครับ <coughs> โอเคมาดูพลังการ up ผมจะเป็นเสียงกล้องนะครับ ที่มีสาม skill ต้อง up ก่อนนะแล้วก็เนตรจิตนะครับ แล้วก็เป็น มิคิรินะครับสามอันที่ต้อง up ใช่ไหม แล้วก็ที่เหลือเป็นก็ ประสานรวมนะครับที่เหลือเป็นประสานรวมเลยนะนะครับแค่นี้ก็สุดแล้ว โกงโกงเยี่ยๆเลยนะครับตัวละครที่อะไรโคตรโกงเลย เนี่ยดูคลื่นดาบแม่งโคตรเยอะนะครับ เนี่ยไม่ต้องทำอะไรครับคลื่นดาบมันโกงมากนะครับ เนี่ยแล้วคุณก็เล่น skill ไปเรื่อยแหละนี่คือแบบ <coughs> เนี่ยโกงมากนะครับ กินโซเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรมากมายครับมันโกงครับมันโกงมากอยู่แล้วนะครับ อัพแค่ skill ความเร็วกับดูเลือดให้มันเนี่ยคือเล่นได้เลยตัวนี้นะครับ เนี่ยดูเล่นดูนะครับ เนี่ยดูปึ๊บปึ๊บ เอา เสียดายอะตัวนี้เอาไม่ทันนะครับ ประสานรวมประสานรวมนะครับ โอเคแค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็ ulti แรงขึ้นแต่ว่าตีเบาลงแต่วันนี้มันถูกเปลี่ยนใหม่นะเป็นไรวะ โอเค <coughs> ตีอันนี้ขึ้น นี่ครับอันนี้คือ skill มันเนี่ยคือ ประสานรวมเนี่ยคือมันจะทำให้คลื่นดาบคลื่นดาบเราใหญ่ขึ้นแต่ว่ามันทำให้ช้าแต่ว่าความช้ามันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเพราะมันสามารถที่จะ skill มันจะแบบว่า เออเหมือน ค่อยๆทลายพวกมอนสไปเรื่อยๆนะ เนี่ยโกงมากดันไปเรื่อยนะครับ กินโซเนี่ยผมเล่น เล่นมาหมดแล้วด่านเนี้ยเพราะว่ากินโซ work สุดสำหรับผมนะมือใหม่ไม่ต้องคิดแล้วมากครับเล่นง่ายๆมากเลยครับ มีดูดเลือดชิ้นเดียวผ่านด่านเลยนะครับ ดูดเลือดแล้วก็อัพพวกเนี้ยไปเรื่อยนะครับ ที่มันโกงดูดิถึง damage มันจะยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเนี่ยแต่ว่ามันทวีคูณไปเรื่อยนะครับ ที่ผมลองเล่นดูนะแบบว่า มันเหมือนว่า skill มันถูก ปรับเปลี่ยนค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับเยอะแบบเยอะมากๆนะ skill เนี่ยถูกปรับ nerf ปรับ nerf อะไรเยอะนะ nerf buff อะไรเยอะแยะอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของ อันนี้คือ <laughs> ไอเทมเนี่ยไอเทมรู้สึกว่าบางอันเนี่ยคือแบบ จากตอนแรกกากาเนี่ยคือปัจจุบันนี่คือโกงมากนะบางอันเนี่ยได้มาโคตรโกงไออันที่โกงแล้วคือโกงเข้าไปอีกนะครับ <coughs> เนี่ยผมกลับมาเล่นคือยังเหวอว่าเออแบบ ทางตัวเกมมันพัฒนาขนาดนี้แล้วเนี่ย ครับโกงจริงครับเนี่ย เนี่ยดู ดอกพลุแบบ คือพลุคุณแบบโกงไปไหนดู แล้วมันปล่อยรัวนะพลุอะนะครับ เนี่ยดู บางทีก็คิดถึงช่วงเก่าๆของเกมนะที่แบบว่า มันเออเขาเรียกว่าไงมัน มันไม่ใช่อย่างเงี้ย <coughs> แต่ว่ามันก็ดีแหละเพราะมันเล่นง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยอันนี้คือความเสียหายตีบวกครับเนี่ย อัญเชิญอัญเชิญเนาะ แต่กินโซผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะเล่นจริงก็ อัพเป็นอัญเชิญเนี่ยออกไปเป็นอันนี้แทนครับ เป็น skill แทนครับ skill รองก็ได้นะ skill หลัก skill รอง เนี่ย skill รองนะครับ สามสิบหก สามสิบหกบวกไปนะครับโคตรแรง เนี่ยคือมันดาบคือดาบช้าจริงนะแต่ว่า ดูนะมันผลักได้รัวแล้วมันก็เนี่ยเรื่อยๆครับโกง เนี่ยใครแนะนำเล่นนะครับครบตัวเดียวจบนะครับ โอ้โคตรโกงดูแล้ว critical แบบสามสองสามสองสามสองเรื่อยๆอ่ะ คริรัวๆแต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนน่าจะแรงกว่าเดิมเลยนะแต่ว่าโดน nerf เนาะ แต่ไม่เป็นไรผมให้อภัยว่าคลื่นดาบมัน มันปล่อยได้รัวนะครับเห็นไหม คลื่นดาบมันปล่อยได้รัวนะ เออดู นี่ยังไม่มีพวกคาบุกิพวก อะไรที่มันแบบลด cooldown ที่มันแบบเวอร์ๆนะเวอร์วังอลังการเนี่ยถ้าถ้าแบบมีรถอะไรเงี้ยโอ้โหผมแนะนำว่า โคตรโกงโกงจริงนะผมเล่นแล้วโกงสัสๆนะครับ เนี่ยมาแล้วลด cooldown พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับเออดี ยู เอฟ โอ หน่อยนั่น ทิ้งกับหมดทิ้งนี่ก่อนนะครับ เออ สีแดงเต็มเลย เจ็ดโอ้โหสุด เอามาแล้วกัน โอ้โหพี่จะโกงไปไหนดู อาวุธแดงนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ skill รอง เป็นเป็น skill ของตัวเองให้หมดนะครับมันจะเพิ่มความแรงมากขึ้นนะนะ skill ของอาวุธเอา skill ของอาวุธก็ได้นะครับ skill หลักมีไหมอ่ะขอ skill หลักได้ไหมฮะ <coughs> หมดแล้วนะครับ แล้วดูอาวุธนะ มีอะไรโกงๆอันนี้ค่าเครนช์ไม่เอาหรอก ประสานรวมนั่นนะโอเคเสร็จแล้วครับ ตายแล้วดูเลือดไม่มีโอ้นี่ดูเลือดมีอยู่ ดูนะครับว่า ความโกงมันโกงขนาดไหนนะครับ ตีบวกไปเลย อาวุธที่ไหนไม่จำเป็นนะครับ อันนี้อัปเกรดใหม่เพราะว่าดีขึ้นมากนะแล้วก็อันนี้ อืมนี่ใส่ไป อืม <coughs> โอเค ไปนะครับตอนนี้พอนะครับ ดูนะครับความโกงของมัน ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีนะ นี่คือ ความโกงนะครับสมัยก่อน โอเค ที่จริงเราสามารถยืนแลกได้เลยครับเพราะว่าแต่ว่าผมแบบ ไม่มั่นใจเท่าไหร่อันนี้ก็ล่อไปตรงคลื่นดาบเรา ให้ดู เลือดเต็มภายในพริบตานะครับ แต่ว่าผมว่าคิดถึงสมัยก่อนที่มันแรงกว่านี้นะ ตายละ เร็วมาก โกงเกินนะครับโกงเกินอะ แต่เป็นแบบว่าหลังๆกูเล่นโซไนท์มันก็ ทยอยเล่นมันก็หนักกว่านี้เนาะเพราะว่าบางคนก็มีอะไรเขาเรียกว่าคลื่น อสูรอะไรนะมันก็เยอะเลยอะ ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <coughs> คือแบบหลังๆอะแบบผมว่าไอเทมบางไอเทมมันโกงมากนะโกงจนแบบว่าบางทีมันมันเวอร์นะมันเวอร์เกินนะดูนะ ไอเทมทรายเนี่ยจากแต่ก่อนผมไม่ค่อยเล่นที่ทรายดูดิดูดิ ผมเล่นมันบ่อยบ้างนะ โอ้โหมันอัพจากจรวดโง่ๆติดขี้เป็นนิสไซเนี่ยดูดิ ไอเทมยกระดับความโกงเลย เนี่ย แล้วก็ไอไอไอดูดเลือดที่ผมใช้อ่ะไอ้ยี่แม่งแบบอัพไปแล้วแม่งกลายเป็นจากดูดเลือดโง่เป็นดูดเกราะอ่ะโคตรโกง ดูดเลือดก็ไม่พอดูดเกราะด้วยโคตรโกงโกงแบบไอเทมโกงมากเลย เนี่ยบางทีบอสเจาะไม่ลงนะ เพราะมันโกงชิงดู เสร็จแล้ว <coughs> มันโกงเกินนะครับ เนี่ยเล่นละจบกินโซตัวเดียวจบครับผู้เล่นมือใหม่แนะนำเลย